มุดไปเที่ยวไปเที่ยวผู้หญิงสวยมากนะแบบ ผู้หญิงผู้หญิงนึกว่าแบบ
มีชีวิ
ครับไปไปเลยครับ
ตเพื่อเธอ
ไม่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ได้ไหม
รู้ไหมว่าไม่มีใคร ใคร
อ่ะอ่ะเริ่ม
ว่าหันมาบอกหรือเปล่าเริ่มขึ้นแขนจะเลย
เริ่มเป็น
มันดูว่า
ตอนแรกพี่บ้าผู้หญิงก็ยิ้มนะ
หากหากวันนี้ไม่มี
ไม่แล้วแรก
ตอนแรกผู้หญิงก็หัน
เราเราก็ยืนนี่
โห ผสานทั้งเพลงกันเลย
ใครดี
อยู่ก็เพื่อรอ
กินกิน
หิวอ่ะ
รอเพียงวันเวลา ที่เธอได้เจอกัน
ตรงนี้นะรับจดนะครับ
มันอ่ะ
อยากให้
ผมว่าโจทย์
เนี่ยอยากให้
เธอเท่านั้
ผมว่าโจทย์
นเธอเท่านั้น คนที่ต้องการ ใจมันทรมาน คิดถึงจนเกินบรรยาย ไม่มีเธอแล้ว ฉันไปต่อไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้ สุดท้ายแค่เพียงมีเธอ
คืออะไรอ่ะ
รักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ รู้ไหมว่าไม่มีใคร ใคร ที่ใจใจจะรักอีกแล้ว โลกทั้งโลกมันดูว่างเปล่า สู้ฉันขาดเธอ
เราที่เราแผงออกแล้วเว้ยแต่ต้องให้เราสองคนแม่นก่อน โคตรเดือดอะเพลงเพลงเนี้ยแต่แพงแต่แพงเลยนะ เราต้องเราต้องแม่นก่อน
เนี่ยต้องบอกน้ำเลย ไม่ได้กินข้าวนี่
ทำไมอ่ะ
ผมมีซ้อมยับเลย
บ้าไม่ซ้อมมันไม่ยับหรอก
ไม่ได้กินข้าวแน่น้ำเว้ย
ได้
กระป๋อนอีกคนนึง เหงาเหงา
แน่นอนมีการกินข้าว
เฮ้ยถือถือเป็นข้อดีนะ ได้ลดความอ้วนด้วย
เดี๋ยวไอ้ปอนมาแกะไว้แล้วมันก็ไปไหนอะ
ที่ปอนผอมได้เพราะเพราะพี่เมย์นะคุณผู้ชม
วีคนั้นอ่ะ
เออ
วีคนั้นแม่งแบบเอาโหสิกรรมให้ตัวเองเลยจริงมันโหดมากจริง
เครียดมากเครียดมากกินเครียดเครียดกิน
แล้วก็
มอนสเตอร์